สวัสดีค่ะทุกคน อาหารของเรามาแล้วจ้า มื้อแรกจ้ะทุกคน เราทานนี่นะจ๊ะ ธัญพืชนะจ๊ะทุกคน ทำ IF 16 เช่นเคยนะคะ เช้านี้ก็ออกกำลังกายเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาทานอาหารมื้อแรกกันนะจ๊ะทุกคน โอ้วันนี้ทุกคน ฝนตกแรงมาก อันนี้เราใช้แบบ นี่นะจ๊ะทุกคน Haferflocken ข้าวโอ๊ตแบบ อันนี้เกล็ด ใหญ่นะจ๊ะไม่ละเอียดนะ มีสองแบบนะคะ เรากินประมาณโอเค ประมาณนี้ ทำอาหารเพื่อสุขภาพด้วยกันจ้าทุกคน อาหารง่ายๆของเรานะจ๊ะทุกคน กินอะไรจ๊ะ มีข้าวโพดนะทุกคนนี่ที่เราซื้อมาเมื่อวานจ้าเพื่อนๆ มาพบกับ fonnie ไลฟ์สไตล์เช่นเคยจ้าทุกคน ตอนนี้โหมด ลด ไขมันนะจ๊ะ เน้นพวกธัญพืชจ้าทุกคน แล้วก็เน้นโปรตีนจ้าทุกคน มีข้าวโพดนะจ๊ะ มีประโยชน์มากนะจ๊ะทุกคน เราใช้มือเพราะเราทานคนเดียวนะทุกคน ซื้อมานี่เราก็จะทานได้ประมาณ3 ครั้งเลยนะคะ2 หรือ 3 ครั้งนะทุกคน พี่น้องเอ้ย เมื่อกี้เสียงฟ้าลงอย่างแรง พี่น้องนึกว่าเสียงระเบิด โอ้ย ทุกคนเอ้ย อะไร ฟ้าแรงมากจ้ะ ช่วงนี้จ้ะทุกคน นี่จ้ะ อันนี้มัน เรียกมันม่วงนะจ๊ะเนาะ2 ชิ้นพอจ้ะทุกคน แล้วเราก็จะไป เก็บใส่ตู้เย็นไว้เหมือนเดิมจ้ะทุกคน แล้วก็มีขนมปังจ้ะทุกคน ขนมปัง ธัญพืชเนาะจ้ะเนาะ ขนมปังโฮลวีตทุกคน แล้วก็ปลา อันนี้คือเมื่อวานนี้เราแบ่งไว้นะจ๊ะทุกคน แล้วก็กินวันนี้ด้วยเนาะ นี่จ้ะ กินวันนี้ด้วย กระป๋องหนึ่งกินได้2 ครั้งนะจ๊ะ พี่น้องจ๋า เราก็ใส่นี่ไปจ้ะ กินง่ายๆแบบนี้เลยจ้ะทุกคน ไม่กินยากจ้ะ กินง่าย อาหารของเรานะจ๊ะ แบบง่ายๆนะจ๊ะ เพราะว่าไม่มีใครอยู่ทำให้เรากินนะจ๊ะ ทุกคน <laughs> พี่น้องจ๋า คุณลุงก็อยู่เยอรมันนะจ๊ะเนาะ ทำกินเองแบบง่ายๆนะจ๊ะ ทุกคนเสียดายอ่ะ โอเค เดี๋ยวรอไข่ต้มแป๊บหนึ่งค่ะทุกคนสองใบนะจ๊ะวันนี้จ้ะแล้วเราก็มีชมพู่นะจ๊ะทุกคนมีชมพู่จ้ะ ที่เราซื้อลดราคามาเมื่อวานนี่ทุกคนเราจะกินสัก อันนี้กินไม่อ้วนนะจ๊ะชมพู่มันไม่หวานนะจ๊ะทุกคน ผลไม้อันนี้จะน้ำเยอะเราก็จะกินนี่ทุกคนโอเคมีมะม่วงด้วยแต่เรามะม่วงเราจะไม่กินนะจ๊ะตอนนี้เรากินทีหลังนะ ทุกคนนี่เราก็มีกล้วยต้มนะจ๊ะกินกล้วยต้มด้วยนะ ทุกคน กล้วยต้มกล้วยหามไม่หวานค่ะทุกคนอันนี้จ้ะทุกคน นี่คืออาหารเช้าของเรานะจ๊ะ อาหารมื้อแรกของเราจ้าทุกคน ไข่ของเราสุกแล้วจ้ะทุกคนโรยเกลือนิดนึงจ้ะ เกลือฮิมาลายันนะจ๊ะทุกคน นี่จ้าทุกคน เสร็จแล้วจ้าอาหารของเราวันนี้จ้า นี่ค่ะ ค่ะทุกคนอาหารของเราสำหรับ มื้อแรกของวันนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ ไข่นะคะมีโปรตีนนะคะ อันนี้เบอร์0นะคะก็จะมีอยู่ที่ ประมาณ6นะคะลูกหนึ่งนะคะฟองหนึ่งจะมี6กรัมนะคะทุกคน2ฟองนี่ก็12แล้วนะคะก็มี โปรตีนจากปลาอีกนะคะ แล้วก็มีวิตามินจากผลไม้นะคะทุกคนกล้วยเนาะข้าวโพดนะคะ มันนี่ก็จะมี carb นะคะเพราะมีแป้งเนาะแล้วก็ขนมปังนะคะธัญพืชนะคะก็จะมีไฟเบอร์ด้วยมี carb ด้วยนะทุกคนอันนี้ก็ธัญพืชนะคะทุกคนนี่ไฟเบอร์แล้วก็ดีต่อสุขภาพมากเลยโอเคทุกคนขอตัวไปทานก่อนค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะอาหารของเรามื้อแรกนะคะ ก็จะเป็นมื้อเช้าและมื้อกลางวันรวมกันไปเลยนะคะแล้วเราจะทานอีกมื้อหนึ่งคือช่วง มื้อถึง2มื้อนะคะเป็นมื้อย่อยๆนะคะนั่นแหละอีก2ครั้งก็ทานเล็กๆน้อยๆค่ะทุกคนโอเคค่ะ ลาไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ